สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของของใช้ที่อยู่ในห้องแต่งตัว หรือที่อยู่ในห้องน้ำกันบ้างนะครับ ว่าอะไรสามารถขายได้ขายไม่ได้นะครับผม สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าร้านเราจะมีวันหยุดพิเศษนะครับผมในวันที่ 13 ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับผมจะเป็นช่วงเทศกาลวันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษานะครับร้านจะหยุดทั้งหมด 2 วันนะครับผมโอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับของใช้ที่อยู่ในห้องแต่งตัวนะครับที่คุณอาจไม่ทราบว่าสามารถขายได้นะครับก็จะเป็นพวกไดร์เป่าผมแบบนี้หรือเครื่องหนีบผมนะครับผมจะบอกว่าพวกนี้ถ้าพังแล้วเสียหายแล้วขายต่อไม่ได้แล้วซ่อมใช้แล้วไม่คุ้มขายได้นะ แต่เวลาขายผมอยากจะบอกงี้ว่า ให้ตัดสายไฟตรงนี้ออกนะครับผมแล้วก็ทำการใช้มีดคัตเตอร์นะครับปอกเอาสายไฟออกมานะครับเพราะว่าเจ้าพลาสติกกรอบจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาท แต่ถ้าพวกสายไฟที่ปอกแล้วนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ที่ 230 240 แล้วแต่ช่วงเวลาไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่มีคำถามเข้ามาเยอะในห้องน้ำก็คือ ฝักบัวนะครับผมแบบนี้นะครับจริง ๆ แล้วฝักบัวเนี่ยค่อนข้างมีหลายเนื้อมากเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อตระกูลพลาสติกกรอบเนี่ยก็จะสามารถขายได้นะครับ แล้วเก่งพี่จะรู้ได้ไงว่าเป็นพลาสติกกรอบนะครับขั้นตอนง่ายมาก ก็แค่ทำการลองทุบดูนะครับผมว่าเป็นเนื้อเซรามิกหรือเป็นเนื้อพลาสติกนะครับลอง test ดูก่อนนะครับถ้าเป็นพลาสติกสามารถขายได้นะครับผมและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอทีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้าน คุณไม่ต้องกังวลครับว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับสำหรับคิวจัดเก็บนะครับผมขอนัดล่วงหน้า 1-2 วันทำการนะครับเพื่อให้ผมสามารถจัดสรรคิวรถได้ทันเวลานะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ